ค่ะ ข้อ หกสิบหก นะคะ ยังคงเป็นเรื่องคลื่นอยู่เนาะ โอเค ข้อ หกสิบหก บอกว่าวางแหล่งกำเนิดเสียงไว้ใกล้กับท่อปลายปิดหนึ่งด้าน ยาวหนึ่งเมตร ดังรูปนี้นะ เมื่อปรับความถี่ของแหล่งกำเนิด เพื่อให้ได้ยินเสียงดังที่สุด ถ้าอัตราเร็วเสียงในอากาศเท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที เสียงจะดังที่สุดที่ความถี่กี่เฮิรตซ์ โอเค เรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าวางแหล่งกำเนิดเสียงไว้ตรงนี้ใช่ปะ ไว้ไว้ที่ปากท่อ ปลายปิดหนึ่งด้าน ปลายปิดหนึ่งด้านคือด้านนี้นะคะ ด้านนี้คือปลายปิด ยาวหนึ่งเมตร ตรงนี้ยาวหนึ่งเมตร ดังรูปนี้ แล้วก็เขาใช้ปรับความถี่เอา ปรับความถี่ของแหล่งกำเนิด เพื่อให้ได้ยินเสียงดังที่สุด คำว่าได้ยินเสียงดังที่สุดเนี่ย เสียงดังที่สุดเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมเอ่ย เสียงดังที่สุดเนี่ยเกิดจากการสั่นพ้องค่ะ อืม เกิดจากกับจากปรากฏการณ์สั่นพ้อง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ เอ่อ ความยาวคลื่น ความยาวคลื่นของคลื่นเท่ากับความยาวคลื่นของตัวกลาง ความยาวของตัวกลาง อืม ก็คือความยาวคลื่นการสั่นของตัวกลางนั่นแหละ โอเคปะเออ ก็คือเป็นความยาวคลื่นเท่ากับความยาวคลื่นการสั่นของตัวกลาง จะทำให้เกิดการสั่นพ้อง สั่นพ้องก็คือเหมือนกับว่า อยู่ๆมันก็เกิดเสียงดังขึ้นมา ปึ๊บ เหมือนกับน้องๆเคยได้ยินไอ้นี่ไหม นี่ ที่มันเป็นแก้วอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่น้ำลงไปอ่ะ เออ ที่มันเกิดเสียงขึ้นมาได้อ่ะ เวลาเอานิ้วไปลูบเนี่ย เกิดเสียงขึ้นมาได้ เพราะว่าเราทำให้เกิดการสั่นพ้องนะคะ โอเคไหม อืม หรือว่าช่วงไม่นานมานี้เนี่ย เกิด เอ่อ เขาเรียกว่ามีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง บินไป กำลังจะลงจอด ทีนี้ ไอความถี่ที่ขึ้นออกมาเนี่ย ฟืบจากเฮลิคอปเตอร์อ่ะ มันดันไปตรงกับการสั่นพ้องของพื้นดิน ฟึบ น้อง น้องเคยเวลา เวลาเฮลิคอปเตอร์ลงมันจะเป่า ไอ้นี่ใช่ไหม ใบพัดหมุนหมุนหมุน แล้วก็มีการสั่นพ้องใช่ปะ อืม ทำให้เกิดการสั่นพ้องระหว่างพื้นดิน พื้นดินเกิดการสั่นพ้อง ทำให้เกิดเป็นแบบว่าพื้นดินสั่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 น ทำให้ไอ้เฮลิคอปเตอร์อันเนี้ยเนี่ย พังไปเลย อันนี้ก็เป็นข่าวอันนึงที่เกิดจากการสั่นพ้องนะคะ ซึ่งเสียงเนี้ยจะดังที่สุดที่ความถี่กี่เฮิรตซ์เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม โอเคนะ อืม ทีนี้เวลาการสั่นพ้องในในท่อปลายปิดเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าจะเกิดการสั่นพ้องได้ ความยาวคลื่นมันจะตรงกับเฟสอย่างนี้ฟึบ เริ่มที่อันนี้เป็นท่อปลายปิดนะ ลักษณะของเอ่อ ความยาวที่จะทำให้เกิดการสั่นพ้องได้ ต้องเป็นความยาวที่ทำให้นี้ฟึบ เกิดขึ้นในรูปร่างแบบนี้ ก็คือคลื่นได้แค่หนึ่งส่วนสี่ของแลมดาโอเค แลมดาคือความยาวคลื่นใช่ไหมคะคลื่นคือแบบนี้ใช่ไหม อืม คลื่นคืออย่างนี้เนาะ ทีนี้ อันนี้คือหนึ่งแลมดาถูกปะคะ เออ อันนี้คือหนึ่งแลมดา ดังนั้นอันนี้คือครึ่งแลมดาถูกปะอืม สิ่งที่เราเห็นในนี้คือเพียงแค่หนึ่งส่วนสี่ของแลมดาก็คือตรงนี้นั่นเองถูกไหมอืม กรณีนี้เป็นกรณีเป็นฮาร์โมนิกที่หนึ่งปึ๊บก็คือการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนี่ปึ๊บ อย่างที่สอง ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกกระเป๋าหนึ่ง อย่างนี้ น้องสังเกตนะคะถ้าปลายที่ปิดเนี่ย คลื่นมันจะชนกันเป็นรูปแบบนี้คือเป็นอย่างนี้ฟึบแต่ถ้าเกิดปลายที่เปิดอ่ะคลื่นมันจะชนกันแล้วให้มันเปิดอย่างนี้ออกโอเคนะถึงจะเกิดการสั่นพ้องแล้วก็ ฮาร์โมนิกที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมันจะเพิ่มทีละกระเปาะ อันนี้คือหนึ่งกระเปาะ โอเคปะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งป้องแหละเพิ่มทีละป้องทีละป้องอย่างนี้ โอเคอันนี้คืออันต่อไปฟึบ นี่ฮาร์โมนิกที่สามก็เพิ่มไปอีกกระเป๋าหนึ่งจากฮาร์โมนิกที่สองก็เป็นสองกระเป๋านี้โอเคปะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการเอ่อลักษณะของความยาวที่ทำให้เกิดเอ่อความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องนะคะก็คือเป็นฮาร์โมนิกที่หนึ่งที่สองที่สาม โอเคเนาะ ทีนี้ เวลาการทำอันเนี้ยโจทย์ที่โจทย์ fix มาให้คืออะไรเอ่ยคือความเร็วถูกปะแล้วก็คือระยะระยะห่างอย่างนี้ถูกไหมคะ ปึ๊บ ดังนั้นเราก็เลือกกันว่าเราจะเอาแบบไหนปึ๊บหนึ่งสองสาม พี่ว่าพี่เลือกอันที่หนึ่งก่อนเพื่อให้มันดูง่ายที่สุดนะก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่แลมดาถูกปะอืม ทีนี้พอพี่เลือกอันที่หนึ่ง จะวาดภาพตามแล้วนะ ปึ๊บนี้ เสียงที่ออกมาจะเกิดแบบนี้ ถูกไหมคะก็คือตรงนี้คือหนึ่งเมตร ให้หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งส่วนสี่แลมดาถูกปะ อืมเพราะตรงนี้เป็นแค่หนึ่งส่วนสี่แลมดาโอเคนะ แล้วจากนั้นก็มีเสียงเอ่อความยาวความเร็วเท่ากับสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาที อืม ดังนั้นหนึ่งแลมด้าเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งแลมด้าเท่าไหร่หนึ่งแลมด้าเท่ากับสี่เมตรถูกปะโอเค ได้ความเร็วได้แลมด้าแล้ว อ๋อพี่ลืมสอนไป น้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้สมการนี้นะคะ v เท่ากับ f แลมด้า อันนี้คือความสำคัญของความเร็วความถี่แล้วก็แลมด้าคือความยาวคลื่นโอเคนะ ความเร็วของคลื่น จะเท่ากับความถี่ของคลื่นคูณกับแลมด้าก็คือความยาวคลื่น อืม น้องๆจำสูตรข้อนี้ไปได้เลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วมันก็เป็นเป็นคล้ายๆกับไอ้นี่แหละ น้องๆจำสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ได้อยู่แล้วใช่ปะ v เท่ากับ s ส่วน t ปึ๊บ s อันนี้เปรียบเสมือนแลมด้าถูกไหมแลมด้าคือความยาวถูกไหมคะ s t คือเวลา ซึ่งความถี่เนี่ย จะเป็นหนึ่งส่วนเวลา อืม ความถี่จะเป็นส่วนกลับกันกับเวลา โอเคนะ ดังนั้นเราก็จึงสามารถเขียนในรูปของความถี่กับแลมด้าได้เป็น f แลมด้าอย่างนี้ โอเคปะอืม อืม นี่ก็เป็นที่มาของสูตร v เท่ากับ f แลมด้าโอเคปะคะ ทีนี้ เรารู้แล้ว เราได้แลมด้าเท่ากับสี่ v เท่ากับสามร้อยละ เราก็หา f ได้แล้วใช่ไหมจากสูตรนี้ ดังนั้น f จึงเท่ากับเท่าไหร่ v ส่วนแลมด้าปะคะ เท่ากับสามร้อยสี่สิบส่วนด้วยแลมด้าเท่ากับสี่เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่แปดสามสองใช่ไหมแปดสิบห้าปะถูกไหมเอ่ยสี่แปดสามสองเหลือสองศูนย์ห้าแปดสิบห้าถามว่ามีไหมเอ่ย ข้อนี้ มีไหมคะแปดสิบสองห้าห้าสี่ร้อยยี่สิบหกเก้าห้ามีความถี่ไหม ไม่มีถูกปะโอเค ดังนั้นเราก็เปลี่ยนแสดงว่ามันไม่ใช่ฮาร์โมนิกที่หนึ่งปึ๊บ พี่ถึงบอกว่ามันมีได้หลายแบบนะ ก็คือเราก็ขยับมาเป็นฮาร์โมนิกที่สอง ถามว่าฮาร์โมนิกที่สองนี่เป็นเท่ากับเท่าไหร่ของแลมด้าคะ อันนี้คือครึ่งแลมด้าปะอันนี้คือหนึ่งแลมด้าเนาะหนึ่งแลมด้า อันนี้ก็คือครึ่งแลมด้าถูกปะนี่คือหนึ่งแลมด้า อันนี้คือครึ่งแลมด้า มาเจออีกอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเสี้ยวแลมด้าหนึ่งส่วนสี่แลมด้า อันนี้คือหนึ่งส่วนสองแลมด้า ถามว่ามันเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสามส่วนสี่แลมด้าถูกปะคะ อันนี้คือมีความความยาวเท่ากับสามส่วนสี่แลมด้าเนาะ โอเค ดังนั้นจากท่อเมื่อกี้ที่เป็นหนึ่งเมตร นี่ จากท่อตรงนี้ ที่ยาวหนึ่งเมตร เท่ากับหนึ่งส่วนสี่แลมดาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเมตรเท่ากับสามส่วนสี่แลมดา ดังนั้นแลมดาเท่าไหร่เอ่ย แลมดาเท่ากับสี่ส่วนสามเมตรถูกปะอืมแลมดาเท่ากับสี่ส่วนสามเมตร ความเร็วขึ้นเท่าไหร่คะ เท่าเดิมเนาะสามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที F เท่าไหร่ F เท่ากับสามร้อยสี่สิบ หารด้วยแลมดาถูกปะก็คือสี่ส่วนสามจะเท่ากับสามร้อยสี่สิบ หารสี่คูณสามถูกไหมอืม สี่ตัดเหลือแปดสิบห้าเหมือนเดิมแปดสิบห้าคูณสามได้เท่าไหร่คะ ห้า สามสิบห้าถูกปะ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบห้าฟึบ เราได้สองร้อยห้าสิบห้าแล้ว เฮิร์ตซ์มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์เนาะ ความถี่มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ ความเร็วมีหน่วยเป็นเมตร per sec แลมดามีหน่วยเป็นเมตร โอเคนะ เฮิร์ตซ์หรือเราเรียกเราสามารถเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งส่วนวินาทีหรือวินาทีกำลังลบหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคนะ ดังนั้นข้อนี้ ข้อนี้ฟึบ F เท่ากับสองห้าห้า หรือว่าแปดสิบใช่ปะถามว่ามีอันไหนเอ่ย มีสองห้าห้าถูกปะนี่มีสองห้าห้าแต่แปดสิบไม่เออแปดสิบห้าเนาะแปดสิบห้าเมื่อกี้เราคิดได้แปดสิบห้าถูกปะฮาร์โมนิกแรกคือแปดสิบห้าโอเค ถ้ามีแปดสิบห้าก็ตอบแปดสิบห้าได้เลย ถ้ามีถ้าไม่มีแปดสิบห้าก็มาดูสองห้าห้า ปรากฏว่าสองห้าห้ามีถูกไหมคะ ดังนั้น เราต้องตอบข้ออะไรเอ่ย ข้อสองถูกไหม ก็คือตอบข้อสอง สองห้าห้าเฮิร์ตซ์นั่นเอง อืม ข้อนี้ก็สามารถคิดได้ดังนี้นะคะ โอเค มาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับการสั่นพ้อง ซึ่งการสั่นพ้องก็สามารถมีได้หลายรูปแบบ ถ้าท่อปลายปิด ถ้าด้านหนึ่งปลายปิด มันจะชนกันอย่างนี้ ฟึบ โอเคปะถ้าปลายเปิดก็จะเปิดออก โอเคไหมคะ อืม แล้วก็จะมีได้หลายฮาร์โมนิก ก็คือเขาเรียกว่าได้หลายแบบ เกิดเป็นอันแรกแค่เสี้ยวเดียวหนึ่งส่วนสี่แลมดา นี่นะ อันนี้พี่อาจจะวาดแล้วมันดูสเกลแปลกๆ แต่ว่าความจริงแล้วมันคือแค่แค่ส่วนเนี้ย น้องๆนึกภาพออกปะอืม มันคือแค่แค่ส่วนเนี้ย อืม แล้วความจริงมันต่อไปอย่างนี้ได้อีก โอเคนะคะ ก็คือเป็นแค่หนึ่งส่วนสี่ของแลมดาเอง อันนี้ครึ่งหนึ่งใช่ปะอันนี้ก็หนึ่งส่วนสี่ถูกปะอืม ถ้ามันมาชนกันอย่างนี้ นั่นหมายความว่ามันเกิดการอย่างนี้ ฟึบ ครึ่งหนึ่งก็เป็นครึ่งหนึ่งของแลมดา เวลาน้องคิดนะ เวลาการบวกขึ้นไป บวกขึ้นไปก็เพิ่มไปทีละป้องทีละป้องอย่างนี้ ฟึบฟึบฟึบอย่างนี้โอเคปะอันนี้คือท่อปลายปิดข้างหนึ่ง นี้นะ ถ้าถ้าคิดแล้ว สมมุติตอนแรกน้องเอาเอาฮาร์โมนิกที่หนึ่งแบบที่พี่ทำแล้วมันไม่มีคำตอบ ก็เลื่อนเป็นฮาร์โมนิกที่สองก็คือเพิ่มไปอีกกระเปาะหนึ่ง ถ้าฮาร์โมนิกที่สองยังไม่มีอีกก็เลื่อนไปเป็นฮาร์โมนิกที่สามโอเคปะ แล้วมันความถี่ก็จะได้เรื่อยๆ ดังนั้น ถ้าสมมติว่า ความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องเนี่ย มันไม่ได้มีความถี่เดียว แต่มันมีได้หลายความถี่โอเคไหมคะ อืม ซึ่งขึ้นกับว่าความถี่ไหนจะทำให้เกิดเกิดรูปร่างของคลื่นเป็นแบบนี้เท่านั้นเอง โอเคเนาะ อืม ดังนั้นข้อนี้นะคะ เวลาทำก็ให้หาฮาร์โมนิกแรกก่อน ฟึบ ฮาร์โมนิกแรกก่อน จับความยาวตรงเนี้ยให้เท่ากับ ให้กับเท่ากับหนึ่งส่วนสี่แลมดา จากนั้นถ้าไม่ได้ก็จับความยาวหนึ่งเมตรตรงนี้ใหม่ให้เท่ากับอันนี้ โอเคนะ แล้วก็หาแก้สมการหาความถี่จาก v เท่ากับ f lambda โอเคปะ อืม เมื่อได้ดังนี้แล้วก็สามารถหาคำตอบได้แล้วค่ะ ข้อนี้ เดี๋ยวพี่จะเสริมให้อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ถ้ามันเป็นท่อปลายเปิดสองข้าง อย่างที่พี่บอกไป ถ้าเป็นท่อปลายเปิดสองข้างเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าปลายเปิด ตรงปลายมันต้องเปิดออก อย่างนี้ ลักษณะของคลื่นจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพิ่มไปอีกกระเปาะหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ ฟึบ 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 อย่างนี้ โอเคนะ แล้วก็เพิ่มไปอีกกระเปาะหนึ่งก็เพิ่มไปตรงกลาง แต่ว่า แต่ว่าข้างๆเนี่ย อ๋อ อันนี้เพิ่มไปอีกสองกระเปาะ แต่ว่าข้างๆเนี่ยต้องเป็นเปิดเสมอ ถ้ามันเป็นท่อปลายเปิด โอเคปะ อืม อืม อันนี้คือเป็นสำหรับท่อปลายเปิดสองข้างนะคะ แต่ถ้าเกิดท่อปลายปิดข้างหนึ่งก็ทำแบบตอนแรก ก็คือให้ปลายปิดก็คือชนกันแบบนี้ ถูกไหม อืม อย่างนี้เป็นต้น โอเคนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงแก้สมการออกมาได้แล้ว ได้ อันแรกเราได้แปดสิบห้าถูกปะ แต่แปดสิบห้าไม่มีช้อย แก้ออกมาครั้ง ครั้งที่สอง อุ้ย ต้องเป็นสองห้าห้านะ เมื่อกี้พี่เขียนผิดใช่ไหมเนี่ย สองห้าห้า โอเค เป็นสองห้าห้า เมื่อสองห้าห้ามีช้อยก็ตอบได้เลย ข้อสองนั่นเอง โอเคปะ พอแปดสิบห้าไม่มีก็เลยหาต่อ ถ้าสมมติสองห้าห้าไม่มีในช้อยอีก ก็หาต่อไปเรื่อยๆ โอเคไหมคะ อืม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อสอง สองห้าห้านั่นเอง โอเค